โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมคนเดิมนะ ในช่องกูพารวยเจ็ดแปดเก้าหรือว่าเฮียตีนั่นเองนะครับ โอเค ก็วันนี้เราอยู่ในเกมสาวถ้ำยามเช้านะครับ เพื่อนๆ มา วันนี้ผมพกทุนมาที่ เจ็ดสิบสอง บาทนะท่านผู้ชมครับ ก็เพื่อนๆในกลุ่มบอกว่าเฮียลองปิดเทอร์โบเล่นดูหน่อยอ่ะจัดไปครับ ทุนยามเช้า เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ อันนี้เป็นทุนที่เหลือจากเมื่อวานนะท่านผู้ชมคือผมถอนตัวเลขกลมๆออกไปนะครับ แล้วก็เหลือเศษไว้ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็ยังไม่ได้เติมเข้าไปล็อตแรกนะครับ อันนี้เป็นทุนจากเมื่อวานนะ เจ็ดสิบสอง บาท เดี๋ยวมาดูว่าสาวถ้ำเนี่ย มันจะพาเราไปได้ไกลถึงไหนนะครับ ทุน เจ็ดสิบสอง โอ้โห อืมมาถึงก็โดนใส่ยับเลยครับพี่ชาย ช่วงเวลาที่ผมเล่นเนี่ยคือช่วงเวลา เก้าโมงตรงๆเลยนะครับ ประมาณ เก้าโมงเช้านะครับ เอาสักหน่อยพี่ชายหน้าม่วงไป วันนี้ก็สิ้นเดือนครับ วันสุดท้ายของเดือน ใครที่ติดตาม pg วันนี้ก็เดี๋ยวลองดูนะท่านผู้ชม สวยครับหูยเคเต็มระบบ ก็ได้อยู่นะ ผมว่าก็ได้อยู่นะท่านผู้ชม แตกนอกมา สี่สิบเอ็ด บาทครับ แต่เรายังไม่เห็นฟรีเกมนะเพื่อนๆอือหือสวยไว้ช่องสามครับ สิบมา เอไปพี่ชาย หน้าเขียว อื้อหือ เกินคาด <coughs> กราบขออภัยด้วยนะครับ ช่วงเวลาที่ผมเล่นอยู่เป็นช่วงเวลา เก้าโมงนะครับ เข้าไปทักทายเพื่อนๆในกลุ่ม MEGA WIN ALL TIME มานะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกเนี่ย ยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วใครที่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยอยากเข้ากลุ่ม MEGA WIN ALL TIME เป็นกลุ่มบอกเวลาแตกนะท่านผู้ชม ผมจะบอกเวลาแตกทุกวันนะครับนะ ก็แต่ว่าไม่ได้การันตีการแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีไว้เพิ่มระดับการตัดสินใจนะเพื่อนๆ วันนี้เข้าฟรีเป็นวันสุดท้ายนะครับ เข้าแบบไม่มีเงื่อนไขเป็นวันสุดท้ายนะครับ ใครต้องการเข้ากลุ่มก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะพี่ชาย กลับมาที่สาวถ้ำครับท่านผู้ชม ก็ถือว่ายังอยู่ในกำไรนะ ผมว่า ก็ยังโอเคนะครับ ลอง ลองทำตามเอ่อ คุณผู้ชมทางบ้านที่บอกมาในกลุ่มนะ บอกว่าให้ผมลองปิดโหมดเทอร์โบดูนะครับ เขาบอกว่าปิดเทอร์โบแล้วมาดีนะ ผมว่าก็น่าจะมีส่วนหรือเปล่าครับ ตอนนี้ยังบวกอยู่นะ อยู่ในกำไรนะ ผมพกทุนมาที่ เจ็ดสิบสอง บาทด้วย เดี๋ยวผมว่าผมจะเอาทุนมาแบบเบิ่มๆเลย <coughs> สิ้นเดือนอยากจะวัดสาวถ้ำสักหน่อยนะครับ เจ็ดสิบสอง บาท กำไรประมาณ สามสิบ กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ ผมตั้งใจว่าเกมแรกของวันเนี่ยอยากจะถอน เอาเลิกเอาชัยก่อนนะ ท่านผู้ชม แบบจะกำไรมากกำไรน้อยเนี่ย ผมก็อยากจะลองแบบ ถอนออกมาก่อนนะ เขาเรียกว่าวันอะไรนะ หัววันเนี่ย เราควรจะเอาเงินเข้าบ้านนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูว่า <laughs> จะได้เอาเงินเข้าหรือเอาเงินออกนะพี่ชาย มาสิ สักหน่อย เอา มาครับ สวยอยู่ อาเมนมีทีนึง จัดไป อืมครูบาอาจารย์ สวย ฟรีเกมเบ็ดบาท ผมว่ามันไม่น่าจ่ายจะแบบ เกินสักแบบ ถ้าได้ร้อยเท่าเราได้ร้อยหนึ่งนะ ผมว่าเอาดีๆเลยคือไม่น่าจะจ่ายเกินหกสิบเท่า แล้วจังหวะเข้าฟรีเกมหน่วงด้วยนะครับ ปั่นนอกมาต้องนานไม่หน่วงนะเพื่อนๆ อืม พอเข้าฟรีเกมนี่หน่วงแบบดูดิ อืม อ้าว หน่วงด้วยดู โอ้โห สิ้นเดือน <laughs> เอาแล้วครับท่านผู้ชมทุกท่าน ไม่น่าจะเกินห้าสิบบาทอะ ผมว่า อาการแบบเนี้ย สวยเคครับ สิบสี่บาท อืม แปดบาท สามสิบแปดบาท ไม่เกินห้าสิบจริงๆด้วยนะท่านผู้ชม แต่ถือว่าจริงๆกำไรเกือบเท่าหนึ่งแล้วนะครับ ทุนเจ็ดสิบสองบาทเนี่ย ผมว่าได้สักประมาณ สองร้อย สามร้อย เนี่ยน่าจะโอเคนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาลองดูว่าเราดันไปถึงไหมนะ <coughs> ยังไงสิ โอเค จบไป แปดสิบ หมุนแรกนะครับ แปดสิบ หมุนแรกนะ อันนี้ผมไม่เปิดเทอร์โบด้วยนะ เดี๋ยวผมขยับ bet นะครับ เป็น bet สองบาทนะท่านผู้ชม มา ทีนี้ bet สองบาทเนี่ย ผมตั้งใจไว้ว่าผมจะลองเปิดสลับปิดกับเทอร์โบนะครับ สลับจังหวะดูนะพี่ชาย ตอนนี้เราเปิดเทอร์โบอยู่นะเพื่อนๆสวยหน้าเขียวมา เอาสักหน่อยพี่ชายผมว่ามันหนืดเกิน ไม่น่าแบบว่า โอ้โห กลับมาที่ทุนแล้วครับ ไม่น่ารอดนะ bet สองบาทผมว่า <laughs> ยังไงสิพี่ชาย สวยครับ สวยครับ หน้าม่วงไป อืม โอ้โห <laughs> หน้าม่วงค่ะ ช่องสองครับ เอามา ผมปิดเทอร์โบแล้วนะ ท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดกับสลับปิดนะ เพราะผมรู้สึกว่าพอมันปิดเนี่ย เออมันจะหนืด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 นะ เจมา สวยครับ หน้าเขียว รู้เรื่อง รู้เรื่อง มาดี <laughs> อุ้ยวาย หืม โอ้โห ฟรีเกมต้องเข้าหน่อยแล้วไหม พี่ชาย สวยครับ สิบเต็มระบบ ยังไงสิ โอ้ bet สองบาทไม่น่าได้นะท่านผู้ชมครับ bet บาทหนึ่งเมื่อกี้ยังมี free game นะ แต่ว่า bet สองบาทไม่ไม่ค่อยโอเคนะครับท่านผู้ชม ยามเช้า เรียบร้อย แปดสิบหมุน ไม่มี free game ครับ bet สองบาท หา free game ไม่เจอเลย อืม สามบาทไป แต่ก็ยัง ผมว่าเรายังโชคดีนะ ที่เราแบบว่าเหลือทุนสู้อะครับ อืม ผมว่าเราอาจจะต้องไป bet บาทนะ น่าจะต้องไป bet บาทก่อนนะครับ เพราะ bet บาทเราจะได้อยู่ที่ สี่สิบ หมุนนะ แต่ bet สองบาทเนี่ย ผมว่ามันหมุนได้แค่ ยี่สิบ หมุนนะ ถ้าไม่เข้า free game คือไม่ต่างกับ bet บาทเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลอง bet บาทดู เผื่อ free game เข้าอีกสักรอบนะท่านผู้ชม นั่นไง <laughs> Very good ไปพี่ชาย อาเมนเอาสักหน่อย อืม ช่วงเวลาที่ผมเล่นอยู่เนี่ยคือช่วงเวลา เก้าโมงนะครับ เก้าโมงเช้านะครับ วันนี้เดี๋ยวผม พอดีผมว่ามันเป็นสิ้นเดือนเนาะ ผมอยาก test ดูนะครับ ส่วนตัวแล้วผมอยาก test ด้วยนะว่ามันโอเคไหมนะ วันนี้ เพราะวันนี้เนี่ย เอ่อ ผมกะว่าจะจัดแบบทุนแบบหมื่นสามหมื่นนะ ก็เลยลองมา test bet ดูก่อน ลองมา test ตัวเกมนะครับ อยากจะได้แสนหนึ่งว่างั้นเถอะวันนี้ เดี๋ยวลองดู ถ้าเดี๋ยวผม ใส่ทุนเยอะแล้วได้ยังไงเดี๋ยวผมอัดคลิปมาแบ่งปันกับเพื่อนๆดูเพื่อร่วมสนุกกันนะครับ ค้างเฉยเลยท่านผู้ชม เนี่ย พอเข้าฟรีเกมปุ๊บจังหวะแบบเริ่มหน่วงนะครับ ได้มาห้าสิบสามบาทจ่ายมาห้าสิบสามเท่านะครับ เบ็ดอื่นยังไม่มาเลยนะ ฟรีเกม ผมว่าเดี๋ยวเราจะลองดันไป bet สามบาทดูนะครับ เดี๋ยวลองไป bet สามบาทดูว่ารอดไหมนะท่านผู้ชม ปิดเทอร์โบมันก็จะแบบหนืดๆนิดนึงนะ ก็ ค่อยๆไปแล้วกันนะครับ ยังไงเราเล่น เราปั่นอะไรอย่างนี้เราก็ต้องใจเย็นนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องผมเป็นครั้งแรกเนี่ย ก็ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็รับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะ นะครับ ยังไงสิ สวยครับ โอ้โห หน้าเขียวช่วยชีวิต สิบแปด บาท bet สามบาทเนี่ยผมว่าถ้าจะไปแบบ สามร้อย ห้าร้อย เนี่ย bet สามบาทนี้กำลังโอเคนะครับ กำลังแบบว่าพอฟัดพอเหวี่ยงนะ bet หนึ่ง bet สองนี่ free game มาแล้วถ้าแบบไม่เบิ่มบั่มซัมเบ้จริงๆอ่ะผมว่า โอกาสน้อยนะครับที่จะไปแบบห้าร้อย สามร้อยอย่างเงี้ย อันนี้คือยังไงเพื่อนๆฟังคลิปผมแล้วเนี่ยก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับนะ ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับอาจจะมีคนทำได้ก็ได้นะ แบบเบ็ดบาทสองบาทอย่างเงี้ยไปสามร้อย ห้าร้อยนะครับ แต่แค่ว่าส่วนตัวผมมองว่ามันยังยากอยู่หน้าเทาไป หน้าเทาไปพี่ชายโอ้โห รออยู่เต็มแผงนะฮะ <coughs> หกสิบบาทครับ ปั่นมาแบบสิบกว่านาทีนะก็อยู่ประมาณเนี้ย ไม่ได้ไม่เสียนะครับท่านผู้ชมสวยเด้มา เบ็ดสองบาทครับ ผมว่าผม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ อาจจะเทอร์โบไปเลยแล้วกันนะ ไปพี่ชาย เอาสิเต็มแผง สิบสี่บาท อืม อืม รู้เรื่อง ยังไม่มีช็อตแบบสวยๆขึ้น สองสามร้อย เลยนะครับ ถ้ามีขึ้น สองสามร้อย นี่ผมเลิกเลยนะ ปั่นมา ประมาณ เอ่อ สิบหก นาทีนะผู้ชม ไม่น่ารอดนะ ผมดู ทรงดูลายแล้ว เป็นไง ฟอร์มเซียนเหมือนเรียนมา <laughs> ตบมุกไปที <laughs> แต่ผมดูแล้วเนี่ยไม่น่ารอดจริงๆนะครับ ยี่สิบบาทสุดท้ายละ ถ้าฟรีเกมไม่เข้าคือผมว่าไม่รอด ยากมากที่จะรอดนะครับ แต่ก็ถือว่า เจ็ดสิบสอง บาทพาเรามาสนุกได้มากอยู่นะครับ อะดรีนาลีนหลั่งตั้งแต่เช้านะ ลุ้นกันไป โอเค ไม่รอดครับ ท่านผู้ชมครับ ทุน เจ็ดสิบสอง บาทยามเช้า เดี๋ยวผมมาแก้มือนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงพี่ชาย เดี๋ยวเฮียกลับมาแน่นอน comeback ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ สำหรับเพื่อนคนไหนเนี่ยที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกเนี่ย ยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการเข้ากลุ่ม MEGA WIN ALL TIME เนี่ย เป็นกลุ่มบอกเวลาแตกนะครับ ไม่ได้การันตีการแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เข้าวันนี้ก็ฟรีนะครับ ใครอยากเข้าก็ลิงก์ใต้คลิปเลยไปละ